โลกนี้คือละคร ช่วงเกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
ปลูกพริกเหลืองห้าไร่รอบเดียวรายได้เป็นล้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้จะมาพูดคุยเรื่องของ การปลูกพริกเหลือง มาพิสูจน์ดูสิครับว่า บนพื้นที่ปลูกแค่ห้าไร่ มีรายได้รอบละ หมายถึงปลูกครั้งเดียวนั่นนะครับมีรายได้เป็นล้านจริงหรือเปล่า ครั้งเดียวในการปลูกรอบหนึ่งใช้เวลาประมาณสองปีนะครับ สองปี เกษตรกรเรา เริ่มต้นเนี่ยนะครับถ้ามีเงินเหลือสัก สี่ห้า แสนนี้ต้องถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมครับแต่ว่า บนพื้นที่ห้าไร่นั้นพริกเหลืองมียอดขายเป็นล้านอย่างแน่นอนนะครับ แปลงที่ไปเยี่ยมนี้มีพื้นที่ห้าไร่ของคุณสนองปั้นแก้ว คนเดียวกับที่เคยไปเยี่ยม เรื่องการปลูกกุหลาบสุพีเรียของเขานั่นนะครับคนคนนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ มีพื้นที่การเกษตรหลายสิบไร่นะครับแต่ว่าแบ่งเป็นแปลงแปลงสวนมะม่วงก็มีนะครับสวนกุหลาบก็มีสวนดาวเรืองก็มีอ่าแล้วก็มาสวนพริกเหลืองนี่ก็มีก็ทำหลายอย่างคนงานก็ค่อนข้างเยอะนะครับ บริหารจัดการคนเดียวอ่าดูแลคนเดียวทุกอย่างนะครับเดี๋ยวก็ไปที่สวนโน้นเดี๋ยวก็ไปที่สวนนี้ แต่งตัว เป็นบ้านๆโทรมๆนะครับแต่ว่าอย่าไปดูเรื่องฐานะนะครับเพราะว่าเขามีรายได้เยอะมากนะครับเดือนหนึ่ง ถ้าให้ผม คาดคะเนนะครับจากรายได้ของเขาหลายๆพืชนั้น รายได้ของเขาเฉพาะส่วนที่ สุทธิแล้วนะครับคือหักค่าใช้จ่ายแล้วก็คงไม่ต่ำกว่าเดือนละแสนถึงสองแสนนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ ครับทุกๆคลิปนะครับจะพยายามพูดให้กระชับไม่มีการเยินเย้อ ที่เวลาเราเข้ามาดูจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ ต้นพันธุ์ของพริกเหลือง เราสามารถที่จะไปหาซื้อเมล็ด ที่เป็นซองๆนั่นนะครับในท้องตลาดจากนั้นก็มาเพาะในกระบะก่อนนะครับบนพื้นที่หนึ่งไร่นั้นใช้ประมาณ สองพัน ต้นนะครับเราก็เพาะ เพาะกล้าเอาไว้ก่อนนะครับเพาะกล้าใช้เวลาสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันแล้วหลังจากนั้นเราก็ย้ายกล้าต้นที่สมบูรณ์ไปแปลไปปลูกในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้นะครับส่วนพื้นที่ที่เราเตรียมนั้นเราก็ควรจะยกร่องนะครับให้เพื่อในช่วงที่เวลาฝนตกน้ำจะได้ไม่ขังท่วมบริเวณพื้นที่ที่เราทำงานนั่นเองนะครับยกร่องขึ้นสักหน่อยนึงนะครับก็ ร่องที่ยกนั้นเราจะปลูกควรจะปลูกแบบแถวเดียวนะครับเพื่อที่ว่าเราสามารถจะเก็บผลผลิตได้ทั้งสองฝั่งจะได้เก็บสะดวกก็คือ ปลูกเป็นลักษณะแถวเดียวยาวๆไปนั่นนะครับ หลังจากปลูกเรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณสี่เดือนนะครับช่วงสี่เดือนนี้เราดูแลอย่างไรเราก็ก่อนปลูกต้องปรับปรุงบำรุงดินบนแปลงนั้นนะครับให้มีความสมบูรณ์ดีเสียก่อนโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนั่นนะครับหาชนิดที่ดีนะครับเวลาปลูกพืชพวกนี้นะครับพยายามอย่าไปเน้นพวกปุ๋ยเคมีหรือพวกยาเคมีนะครับเพราะว่าผลผลิตจะไม่ดีนะครับผลผลิตจะไม่คงทนสู้แนวอินทรีย์ชีวภาพไม่ได้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพในคลิปที่แนะนำเอาไว้ วิธีการผลิตเองอันนั้นก็บอกเอาไว้แล้วนะครับหรือถ้าเราหาซื้อจากท้องตลาดเราก็หาซื้อยี่ห้อที่เขาเป็นชนิดผงนะครับถ้าเป็นชนิดเม็ดนั้นก็พยายามอย่าไปซื้อนะครับเพราะว่าเขานำดินเอามาผสมเยอะเพื่อให้ปั้นเม็ดได้นั่นเองการปั้นเม็ดนั้นก็ทำให้ ต้องใช้ความร้อนนะครับจุลินทรีย์หรือว่าธาตุอาหารที่มีประโยชน์ในปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนั้นก็โดนทำลายด้วยความร้อนไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดดีจะต้องเป็นชนิดผงนะครับเอามาใส่บริเวณหน้าแปลงให้ดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์ดีถ้าดิน พื้นที่ปลูกของเราสมบูรณ์ดีอยู่แล้วเราก็ใส่น้อยหน่อยถ้าสมรู้สึกว่าถ้าดินมันไม่ค่อยมีความสมบูรณ์เราก็ใส่เยอะหน่อยหลังจากปลูกนะครับปลูกได้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับเราก็ฉีดพ่นด้วย ยาเชื้อชีวภาพนะใส่น้ำหมักชีวภาพ ที่ เราทำจากเศษอาหารในครัวเรือนนั่นนะครับน้ำหมักชีวภาพใส่ไปสักหน่อยเนี่ยนะครับอย่าไปใส่เยอะนะครับน้ำหมักชีวภาพช่วงแรกๆเพราะว่ามันเค็มเราก็ใส่น้อยๆเพราะว่าต้นยังอ่อนอยู่แล้วก็ใส่ยาเชื้อนะครับยาเชื้อนี้ก็ประกอบไปด้วย บี ที นะครับบิวเรียไตรโคเดอร์มา ป้องกันโรคแมลงครบวงจรก็คือทั้งเชื้อราทั้ง หนอนตัวเล็กหนอนตัวใหญ่พวกเพลี้ยไฟไรแดงอะไรต่างๆนานาพวกนี้ป้องกันได้หมดนะครับแล้วก็ยาเชื้อนี้ไม่ต้องฉีดบ่อยเอาฉีดสักประมาณเดือนละครั้งนี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับถ้าเคมีนี่ต้องฉีดกันทุกๆ สามสี่ วันนะครับเอาไม่ค่อยอยู่แต่ชีวภาพนั้นเวลาเราฉีดพ่นไปเขาจะเจริญเติบโต ยิ่งเรารดน้ำ มีความชื้นมีความชุ่มเย็นหรือว่ามีฝนตกมีน้ำค้างเนี่ยนะครับเชื้อที่เราฉีดไปซึ่งเป็นเชื้อราเป็นเชื้อแบคทีเรียเขาจะขยายเชื้อเต็มแปลงไปหมดนะครับเป็นเชื้อโรคของ พวกแม่ผีเสื้อทั้งหลายก็คือหนอนถ้าเขามาไข่เอาไว้มีหนอนมีลูกหนอนเกิดออกมาเนี่ย รับรองได้ว่าตายหมดเพราะว่าพวกเชื้อพวกนี้มันจะเข้าไปกิน ไอ้โปรตีนกินไขมันที่อยู่ในในตัวหนอนเนี่ยนะครับก็ตายหมดนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้นะครับวิทยาการทางด้านเกษตรอินทรีย์ชีวภาพนั้นเหนือกว่าเคมีเยอะเพราะฉะนั้นใครหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่คิดจะทำการเกษตรนั้นก็ขอให้มุ่งเน้นมาที่แนวอินทรีย์ชีวภาพนอกจากลดต้นทุนแล้วนะครับตัวเองก็ปลอดภัยผู้บริโภคก็ปลอดภัยนะครับอันนี้ประหยัดเงินได้เยอะมากนะครับไม่ต้องไปซื้อเคมีมาใช้ฉีดพ่นนะครับดูแลพริกเหลืองประมาณ สี่เดือนนะครับสี่เดือนคือจริงสามเดือนที่เขาจริงๆเขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆนั้นก็ยังไม่เยอะแต่ว่าเราจะเก็บผลผลิตได้จริงๆก็อายุประมาณสี่เดือนบนพื้นที่ ห้าไร่ของคุณสนองปั้นแก้วนี้คุณสนองบอกว่าเก็บรอบแรกนะครับเก็บรอบแรกเขาได้ห้าร้อยกิโลกรัมก็คือได้ครึ่งตันแต่ว่าอีกสามวันถัดมาก็ได้หนึ่งตันนะครับอันนี้แล้วหนึ่งตันนี้ยังไม่ไม่หยุดนะครับหนึ่งตันนี้อ่าเป็นผลผลิตมาตรฐานของบนพื้นที่ประมาณห้าไร่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเก็บไปสักพักหนึ่งนะครับสักประมาณ สี่ห้า รอบหรือประมาณเก็บไปสักประมาณหนึ่งเดือนผลผลิตบนพื้นที่ห้าไร่นั้นบนพื้นที่ห้าไร่นั้นจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งตันถึงหนึ่งตันครึ่งบางครั้งก็ไปถึงสองตันนะครับแล้วผลผลิตไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีผู้รับซื้อนะครับมีผู้รับซื้อแน่นอนนะครับไปส่งได้นะครับที่ตลาด ไทยหรือตลาดสี่มุมเมืองมีเท่าไหร่แม่ค้าซื้อหมดครับแต่ว่าเราไปส่งเองนั้นเราก็อาจจะเสียเวลา เราก็ต้องจ้างคนเราก็ต้องควบคุมเรื่องเงินเรื่องทองให้ดีนะครับแต่ว่าถ้ามีผู้ค้าคนกลางมาซื้อเขาก็จะให้ราคาเราน้อยหน่อยผู้ค้าคนกลางก็คงจะให้อยู่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทนะครับแต่ว่าถ้าเราไปส่งเองถึงตลาดไทยนั้นราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทคือตันนึงก็ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทนั่นเองนะครับ ตันหนึ่งนะครับ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทนี้แล้วการแล้วการเก็บพริกเหลืองเนี่ยเราควรจะเก็บสักประมาณสามวันครั้งก็คือเราจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปสามวันครั้ง ถ้าเราจะเก็บทุกวันก็ได้นะครับเก็บทุกวันเราก็แบ่งแปลงแปลงนี้เก็บตรงนี้วันนี้แปลงโน้นก็เก็บพรุ่งนี้อีกแปลงนึงก็เก็บมะรืนนี้แล้วก็ค่อยวนกลับมาเก็บที่แปลงเดิมแต่ว่าถ้าเราเก็บทีเดียวทั้งห้าไร่สมมุติว่าเราปลูกห้าไร่เหมือนคุณสนองปั้นแก้วนี้นะครับเราก็เก็บทีเดียวห้าไร่ก็เก็บหมดเลยได้ประมาณหนึ่งตันหรือหนึ่งตันครึ่งหรือสองตันก็แล้วแต่ช่วงจังหวะวันที่ผลผลิตดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับ สามวันเก็บครั้งหนึ่งสามวันก็เก็บได้ประมาณเฉลี่ยว่าตันหนึ่งแล้วกันนะครับสามวันเราก็มีรายได้ประมาณ หกเจ็ดหมื่นอันนี้หมายถึงไปขายเองนะครับแต่ถ้า แม่ค้ามารับซื้อก็อาจจะเหลือแค่ประมาณ สี่ห้าหมื่น อันนี้ ระหว่างแม่ค้าคนกลางกับการไปส่งเองนั้น ราคาก็ห่างกันค่อนข้างเยอะเกือบครึ่งต่อครึ่งแต่ว่าเราก็ไม่เสียเวลาแล้วเราก็ไม่ต้องขับรถไปเองแต่ว่าถ้าเรามีคนเราพร้อมที่จะขับรถไปเองนั้นไปเองดีกว่าครับเพราะว่าเงินจะเหลือที่เราเยอะนั่นเองนะครับ บนพื้นที่ ห้าไร่ เดือนหนึ่ง หลังจากสี่เดือนที่ปลูกแล้วนะครับเดือนหนึ่งเราจะเก็บผลผลิตประมาณสิบครั้งก็คือสามวันเก็บครั้งหนึ่งนะครับสิบครั้งเนี่ย วันละ รอบละประมาณ ห้าหมื่น นะครับก็ เดือนหนึ่งก็ ห้าแสนนั่นเองก็คือเราไปส่งตลาดได้สิบครั้งสามวันต่อครั้งเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนนะครับได้เงิน ห้าแสน นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ การที่เราจะได้เงินอย่างนี้เราก็ต้องดูแลบำรุงนั่นก็คือในช่วงที่เราปลูกนั้นเราต้องวางระบบน้ำให้เรียบร้อยนะครับไม่อย่างนั้นเราจะมานั่งรดน้ำเองห้าไร่ไม่ไหวนะครับยาเชื้อปุ๋ยน้ำชีวภาพซึ่งปุ๋ยน้ำชีวภาพนี่มีความสำคัญมากนะครับแล้วก็ฮอร์โมนไข่นั้นเราต้องทำไว้นะครับมีความสำคัญมากเราก็ให้ไปตามระบบน้ำนั่นเองนะครับยาเชื้อก็ไปตามระบบน้ำเวลาวางระบบน้ำนั้นควรจะให้หัวสปริงเกอร์สูงขึ้นมาจาก สูงขึ้นมาเหนือคือสูงสักประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งเมตรนั่นเองนะครับประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรครึ่งให้หัวสปริงเกอร์สูงขึ้นข้างบนก็คือสูงเหนือ ความสูงของต้นพริกขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ ใส่ปีกผีเสื้อนะครับเวลาเรา ดันระบบน้ำไปเนี่ยปีกผีเสื้อก็จะหมุนรัศมีน้ำก็จะเต็มไปทั้งไร่ก็คือ น้ำก็จะราดรดล้างใบล้างอะไรของเราให้อย่างเต็มที่นะครับก็คือต้นพืชต้นพริกของเราก็ได้สัมผัสกับน้ำกับฮอร์โมนกับอาหารที่เราให้อย่างเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องโรคแมลงไม่มีอย่างเด็ดขาดนะครับถ้าเราใช้เชื้อชีวภาพคือ บี ที บิวเรียไตรโคเดอร์มายาชุดนี้นะครับผมเคยทำคลิปแนะนำเอาไว้แล้วนะครับในช่องของเราเพราะฉะนั้นให้ตามไปดูนะครับว่าวิธีการขยายเชื้อทำอย่างไรมันคือเชื้ออะไร บี ที มันคืออะไรไตรโคเดอร์มามันคืออะไรบิวเรียมันคืออะไรแล้วก็ เราก็จะขยายเชื้อเอาไว้ใช้ตลอดไปได้อย่างไรนั่นเองนะครับเดือนหนึ่ง ห้าแสนบาทนะครับเก็บสิบรอบ แล้วก็อันนี้คือช่วงผลผลิตดีๆนะครับช่วงผลผลิตไม่ดีก็มีนะครับช่วงผลช่วงที่ผลผลิตไม่ค่อยดีก็ช่วงฤดูร้อนนะครับช่วง ฤดูฝนซึ่ง เชื้อราเข้าเยอะแต่ว่าถ้าเราควบคุมดีนี่อย่างใช้ยาเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับที่เรายาเชื้อที่เราว่าเนี่ยพวกเชื้อราแม้จะเข้าหน้าฝนก็ทำอะไรไม่ได้หน้าร้อนก็เหมือนกันนะครับถ้าเรามีระบบน้ำอย่างดีเราให้น้ำบ่อยๆหน้าร้อนนี่ควรจะให้น้ำช่วงประมาณสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บ่ายบ่ายสองบ่ายสามสักหนึ่งครั้งอันนี้จะให้ช่วง แดดร้อนๆเลยนะครับร้อนแต่ว่าอย่างช่วงนั้นจะร้อนไม่มากร้อนมากก็คือเที่ยงวันเราให้ก่อนก็คือช่วยละลายความร้อนเป็นระบบสปริงเกอร์ให้ความชุ่มไปทั้งแปลงก็คือให้ช่วงประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดโมงครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ช่วงบ่ายสองบ่ายสามสักครั้งหนึ่งแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ พริกเหลือง คือพริกที่ใช้สำหรับทำพริกน้ำส้มนั่นเองนะครับ บางร้านนะครับโดยเฉพาะร้านหรูๆนั่นนะครับเขาก็จะเอาไปใช้สำหรับการจัดจาน ให้ดูสวยงามเพราะมันมีสีเหลืองสวยงามหรือเวลาผัดพริกผัดกะเพราผัดอะไรก็แล้วแต่นะครับร้านที่มีคุณภาพนั้นเขาก็จะเอาไปผสมด้วยนะครับเพื่อ ให้สีสันของอาหารมีความสวยงามน่ารับประทานนั่นเองนะครับรสชาติของพริกเหลืองนั้นก็ไม่ค่อยเผ็ดนะครับแต่ว่ารสชาติดีแล้วก็ เขาเรียกอะไร มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนั่นเองนะครับพริกเหลือง ปลูกหนึ่งรอบตั้งแต่ปลูกถึงเก็บผลผลิตก็คือเริ่มเก็บผลิตที่สี่เริ่มเก็บผลผลิตที่อายุได้สี่เดือน บนพื้นที่ห้าไร่เก็บรอบหนึ่งจะได้ประมาณหนึ่งตันอันนี้แน่นอนนะครับจริงๆมากกว่าตันนะครับแล้วก็เก็บอยู่ประมาณสองปีนะครับ เห็นไหมครับเก็บสองปีเพราะฉะนั้นที่จั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่ามีรายได้เป็นล้านไอ้รายขายเป็นล้านยิ่งกว่าล้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าสองปีเราไม่ได้ทำพืชอื่นทำแต่พริกเหลืองอย่างเดียวนี้เงินประมาณ สี่ห้า แสนบาทนั้นเหลืออย่างแน่นอนนะครับ ให้กำลังใจนะครับสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่ หนีจากสังคมเมืองเบื่อแล้วเบื่อสังคมเมืองหนีจากโรงงานอะไรต่างๆไปทำกิจกรรมของตัวเองนั้นไปหาพื้นที่สักประมาณ สี่ห้าไร่สักประมาณห้าไร่นะครับค่าเช่าก็ตกไร่ละประมาณ สองพัน บาท อันนี้เป็นมาตรฐานนะครับค่าเช่า อยู่ไร่หนึ่งตกประมาณ สองพัน บาทเราเช่าไปสักประมาณห้าไร่ก็จ่ายเงินเข้าไปเลยนะครับปีหนึ่งก็ประมาณหมื่นบาทสองปีก็ สองหมื่น บาทอ่ะทยอยให้ทีละปีก็ได้นะครับเป็นเงินประมาณ สองหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับแล้วก็หาเงินมาลงทุนสักนิดหนึ่งเรื่องระบบน้ำเรื่องการยกแปลงอะไรต่างๆนานาแล้วก็ก่อนที่จะปลูกนะครับก่อนที่จะลงมือจริงๆนั้นศึกษาเรื่องการตลาดไปดูที่ตลาดสี่มุมเมืองแม่ค้าเขารับซื้ออย่างไรไปดูที่ตลาด ไปดูที่ตลาดไทยแม่ค้าเขารับซื้อพริกเหลืองอย่างไรหรือมาดูที่ตลาดในพื้นที่จังหวัดของเรานะครับตลาดในจังหวัดของเราที่เป็นตลาดผักผลไม้ พวกสมุนไพรอะไรต่างๆนานานั้นมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับลองไปถามแม่ค้าว่าเออถ้าผมทำพริกเหลืองนี้รับซื้อแต่ละวันมากน้อยแค่ไหนบางเราอาจจะส่งหลายตลาดก็ได้นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เรื่องการบริหารจัดการของเราขอให้กำลังใจนะครับก่อนจะปลูกให้มั่นใจเรื่องการตลาดเสียก่อนเมื่อมั่นใจแล้วลงมือเลยเราไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจจริงไม่ทิ้ง สิ่งที่เราทำเอาไว้รับรองได้ประสบความสำเร็จนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับติดตามคลิปใหม่ๆด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าคลิปที่ดีๆพืชที่แปลกๆราคาดีๆนั้นผมจะนำมาโพสต์เอาไว้สม่ำเสมอวันนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามผมเริ่ม ช่องรายการทาง YouTube เมื่อวันที่ ยี่สิบ นะครับ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็ได้ สิบห้า วันก็คือครึ่งเดือนพอดี ผมโพสต์คลิปไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับกะว่าช่องของเรานั้นจะต้องสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนรุ่นใหม่อย่างแน่นอน ขอให้ติดตามนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีครับ โลกนี้คือละคร ช่วงเกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม